ก็ไม่มีโรงเรียน ก็ไม่มีครูที่จะเข้าไปสอน นี่ท่านไปแลแถวบ้านผมนะ ทำไมนะ แถวบ้านผมนี่ครับ เด็กคนหนึ่งนี่ครับ เด็กกลุ่มหนึ่งนี่ครับ เด็กบ้านๆ แต่เอาลูกพร้าวแห้งมาทำเป็นลูกฟุตบอลแล้วจัดกัน อันถ้าเราสนับสนุนเด็กเหล่านี้เลยครับ ซื้อลูกฟุตบอลให้ ซื้อเสื้อทีม ซื้อรองเท้าดีๆ ให้เด็กพวกนี้ได้ฝึกฝนแล้วไม่ได้อนาคตทีมชาติครับ นี่อย่าว่าอื่นไกลครับ หนังที่มาเล่นนี่ เพราะว่าเขาเปิดโอกาสให้เพ โดยเฉพาะนายกรัฐ แล้วก็กำนันหมี แล้วก็ <coughs> ลุงปากนะครับ อะไร ที่อุตส่าห์ให้โอกาสให้หนังได้มาแสดงที่นี่ ท่านคิดแลนะ นี่เขาเปิดโอกาสให้เด็กนี่ ท่านคิดจะมั่งนะครับ แลตัวอย่างนะ ตัวอย่างดีๆ มีให้เห็นเยอะแยะนะครับ ไอ้เท่ง กูอยากจะถามมึง มึงเป็นใคร ผมลูกน้องครับ แล้วกูเป็นใคร ท่านเจ้านาย แล้วมึงมีสิทธิ์อะไรมาสอนเจ้านายอย่างกูเหรอ ไม่ใช่ผมอีสอนครับ แต่ว่าผมแหลงตามความเป็นจริง ไอ้เท่งอย่าลืมนะครับ คำว่าไอ้เท่ง คำว่าที่เจ้านายทำผิดแล้วไอ้เท่งเห็นด้วยไม่มี ว่าถูกตบอะไรจริง คำว่าทำผิดแล้วไอ้เท่งเยินยอสรรเสริญไม่มี เจ้านายทำผิด ไอ้เท่งเตือน เตือนเพราะอะไรแล้ว เตือนเพราะว่าหวังดี แต่ถ้าเจ้านายทำถูก ไอ้เท่งก็พร้อมสนับสนุน แต่อันนี้ผมไม่เห็นด้วย ไอ้เท่ง มึงรู้จักรองเท้าเบอร์ 44 ไหม
รู้จักไหมเท่ง รองเท้าเบอร์ 44
อันนี้ก็เอาเลยวะ ปล้ำจริงเปล่า กูตกตีมาด้วย มึงรู้จักรองเท้าเบอร์ 44 ไหม ใช่ครับ มึงรู้ไว้ด้วยว่ารองเท้าเนี่ยกำลังจะฟาดลงบนปากมึง ทางที่ดีกูว่ามึงเก็บฟันไว้กินขนมดีกว่า อย่ามาให้ต้องเสียกับรองเท้าของกูเลย อ่ะ แหลงดีๆ นี่ครับ ผมแหลงดีๆ ผมแหลงเหตุผลนี่ครับ เหตุผลเย็ดแม่มึงไอ้เท่ง โอ้ เย็ดแม่แล้วกันนั้น โอ้ กูไม่ชอบว่าคนด่าแม่ มาเย็ดแม่เย็ด เนี่ยคนเรานี่พอได้ดี ได้ดีสักนิดนึง ชาติอุบาทว์ กูแบบมึงอุบาทว์ มึงกล้ามาด่ากู ด่ากูเลยไอ้เท่ง ควันรัก เลือด จิ้มเย็ดแม่มึงแลหน่อย
นั่น ไหน กูได้แรงออก นี่กูไม่รู้ไอ้เท่ง เออ จัด พอเห็นเพื่อนถูกถีบ เห็นเพื่อนถูกตบแล้วกูบายใจ บายใจ อันจริงเลยเวลาวันไหนเวลารถกูถูกอยู่นั้นเจ้าว่ายับบัดสีคน แต่วันไหนถ้ากลางเลินถูกยึดกันเจ้าว่าบายใจ ไม่บัดสีแรง แม่ยัด มึงเอาอีกเหรอ ไอ้เท่งไปแล้ว ยัดบ้าม ร้อยไอ้หน่วยเท่ง ยัดแม่ไหวตำเลย ยัดแม่กวาดไอ้จัด กวาด ตัวจำ กวาด หมอจัด แม่ไหวเลย เออ คนอุบาทว์ปี้ปี้จัด เออ ไอ้รวย โอ้ย โอ้ย ไอ้รวย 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 ไอ้ยาเด็กไอ้ที่ เจย ไอ้ยาเด็กไอ้ที่ เจยอะ แม่กูจัดเอาเลยกูเลย ว้าว จ่าเบลอจ่าดอนไป อุบาทว์จริงคนจัด โอ้ย เจ็บเลย อ่ะ เฮ้ย กระเดียน มึงอย่าไปตามไอ้เท่งเลย ไอ้หนูนุ้ย ไอ้เท่งมันพูดเรื่องไร้สาระ มันโง่
ไอ้เบลอตายกัน เบี้ยได้มาแล้วเป็นของเราแกไม่เข้าใจ
นี่เต้ารู้ถึงองค์ราชาตายชาติกูอะ
ไรปรือไรอะ
ทำไมอะ
มันบอกว่าถ้ารู้ถึงองค์ราชาตายชาติว่ะ
แล้วตายทำไมอะ แกรู้เรื่องเลย พรือไม่ตายอะ แล้วแกจะรู้ได้ยังไง นอกจากพวกมึงสองตัวปากหมาไปพูดกับใคร
เออ อย่าปากหมาได้จริง
ปากหมาเนี่ย อีคอบหลุมบุญแมม
ไอ้เท่งวิบจัน
เอ้า เฮ้ย ยัดมาไม่ได้ดีจัดกู ขึ้นเลย
ดังขึ้นใจไหม
เอาเถอะไอ้นุ้ย มึงไม่ต้องไปตามไอ้เท่ง ไอ้เท่งว่ายังไงมึงไม่ต้องไปฟังไอ้เท่ง มึงฟังกู ยัดแม่ที่ตายชาติคอยตะเล โทษประหารชีวิต <laughs> ไอ้เดโชตาย ไอ้นุ้ยตาย องค์ราชาตัดสินแล้วประหารแล้วตายยัดยัด เออ อย่าลืมว่าเวลานี้เขายิงเป้า อย่าลืมไว้เด้อ เวลาเขาประหาร
เวลายิงเป้าถึงเขาพามาถึงปิดตายเม็ด ปิดตายมัด จนว่าแลไหรไม่เห็น ถึงทีนี้เอาบอกปืนเย็นเยียกมาจ่อที่คอ สักเดียวใจ เป้า โอ้ย ไรมาเจอเย็ดแม่กูหลังก็นอน กูตกใจลูกตาที่ตายนะว่าตกใจเสียงไอ้เปรตนี่แล้ว โอ้ ไม่จริงเหรอ โบรตัวไหนจ้า มึงตายกูตายเดี๋ยวจะตายอะ มึงอย่าไปท้าไอ้เท่งเลยไอ้หนูนุ้ย มึงไปก็ได้แต่กูไม่ว่า แต่ว่าถ้าหากมึงไม่ไปแล้วลูกเมียมึงเดือดร้อน เดือดร้อนเลยไซกูอะ มึงอย่าลืมว่ามึงจะตายโหงให้ตายดิ กูอยากรู้กันนี่กูเกิดมาชีวิตนี่เตรียมอายุ 57 ปีนี้ กูอยากรู้ว่าความตายมันพรือ ห้ามตายดิ มึงกล้าท้ากูเหรอ เออ กูท้าดิ บ้าๆ กูเนี่ยแม่กูจักไอ้หนูนุ้ยตายเด้อ ไอ้เท่งเนี่ยกูไม่ตอนเลยจ้ะ ไปเถอะนุ้ย อย่าเสียเวลากับเดินทาง โง่แล้วผู้ตกลงเดโช แล้วคนโง่งัง แล้วผู้ตกลงเดโช แล้วนี่คนโง่งังได้สมหวังลาภยศ แล้วก็ไม่ยอมลดผ่อน กินกอบโกยเอาแต่ได้ไม่อาวรณ์เดือดร้อนดิ้นรน แล้วนี่ก็ไม่สนใจ ยกตำแหน่งขึ้นมาตั้งบังความชั่วเห็นแก่ตัวอยากได้ แล้วน้ำลายไหล นำนุ้ยเท่งสองโยธาคลีคลาไกลแล้วมุงบ้านใหญ่ของเศรษฐี แล้วก็ผู้มีเงิน แล้วมุงบ้านใหญ่ของเศรษฐี โอ้ ผู้มีเงิน
ลมบ้านทุ่งแดนดินถิ่นใต้ หลายปีที่พี่ห่างหายจากปักษ์ใต้ไปนานแสนนาน มาเจอโฉมตรู่คนที่คราวหนูเคยรักพี่จาน แต่ตอนหลังเธอไปแต่งงาน พี่จึงสมสารจากน้องหน้ามน เป็นพันพรือมั่งละว่างนี้ อยากรู้ยอดชู้สุดสี อยู่บายดีหรือว่าทุกข์ทน ยังครองรักกันกับแฟนคนนั้นเหมือนคราวเริ่มต้น มีลูกแล้วกับเขากี่คน หรือแม่หน้ามนเปลี่ยนแล้วคู่ครวง ตัวพี่ยังรักน้องตราตรึง ยังซาบยังซึ้ง ครั้งย้อนเคยบึงกันแถวหัวทอง พี่จากบ้านไป ด้วยใจสลายเพราะน้องยังไร้คู่ยังอยู่แรงร้อง หัวใจยังปองแต่น้องสามวัย หาพันพรือกะเลงกันมัง พี่ไม่หวนลืมความหลัง รักไม่จางไปจากหัวใจ พี่คงโชคดี ถ้าว่าว่างนี้ตัวน้องเป็นไม้ จะแต่งกับน้องอยู่ครองชมชาย อยู่ที่ปักษ์ใต้ ทำสวนกรีดยาง
จากดินแดนพระมหานครเวียงสุวรรณ กระผมจะขอน้อมนำสายตามีเกียรติของท่านผู้ชมมาที่หมู่บ้านชนบท ที่นี่หมู่บ้านย่านมัตรี กระท่อมหลังน้อยๆ ของยายชราผู้นี้ ยายชราผู้นี้ก็คือยายมาลานั่นเองแหละครับ ยายมาลานี้แกมีลูกอยู่สองคนด้วยกัน คนพี่เป็นผู้ชาย ส่วนคนน้องเป็นผู้หญิง แต่ลูกยายนั้นไม่ได้อาศัยอยู่กับยายหรอกครับ มีก็แค่เพียงนายปูนนายป่านเพื่อนบ้านเท่านั้น และลูกของยายจะไปไหนล่ะครับท่านผู้ชม หากท่านสนใจติดตามต่อในสารนิยายต่อมาสิครับ
ตัวพี่ยังรักน้องตราตรึง ยังซาบยังซึ้ง ครั้งย้อนเคยบึงกันแถว หัวทอง พี่จากบ้านไป ด้วยใจสลายเพราะน้องยังไร้คู่ยังอยู่แรงร้อง หัวใจยังปองแต่น้องสามวัย หาพันพรือกะเลงกันมัง พี่ไม่หวนลืมความหลัง รักไม่จางไปจากหัวใจ พี่คงโชคดี ถ้าว่าว่างนี้ตัวน้องเป็นไม้ จะแต่งกับน้องอยู่ครองชมชาย อยู่ที่ปักษ์ใต้ ทำสวน กรีดยาง
งอแล้วจะขออภิปรายมาถึงยายชราร่างทรุดอ้างว้างเวทนา แล้วน้ำตาไหล เธอมีทรัพย์นับอนันต์สุขสันต์ใจพอเข้าวัยชรา แล้วนี่ทำไมมาตกจน แล้วมีลูกชายแม่ก็ส่งให้เรียนได้ดี เงินทองมีแม่ส่งให้ แล้วลูกจึงไม่ขัดสน แต่ก็มีลูกหญิงน้อยหนูอยู่หนึ่งคน แต่ต้องทนรับใช้ แล้วเหมือนขายตัว แล้วมาตกเป็นทาสของเศรษฐี หรือผู้มีทรัพย์ เงยเสียแล้วสาวงามเอ๋ย แล้วมาตกเป็นทาสของเศรษฐีเหล่านี้ผู้มีทรัพย์ถูกบังคับปล้นปี้ แล้วกดขี่วัว ทนทำงานใช้หนี้ให้พี่ตัวโดยไม่กลัวว่าเหนื่อยยาก แล้วสาวงามทนตรากตรำ ดีกะ ฉันเองนี่แหละกะ ชื่อว่ายายมาลา ทีม อสม. หมู่ 1 แก๊งเดียวกันเลยกะ กับสาวสุข สาวอ้อย สาวไรก็ ป้าสาลีก็ ป้าแววก็มันเป็น นี่ทุกวันไปออกกำลังกาย แต่วันนี้ไม่ออกกำลังกาย กูมาแต่หนัง นี่ก็แหลงถึง เตรียมแก่มานี่จัด ผัวก็ตาย ลูกก็ไม่ได้อยู่ แต่แรกก็เรียกฉันเป็นสาวได้ เขาจีบฉันเป็น แต่แรกฉันอยู่สวยหว่างอั้มพัชราภาแล้ว หันมาแลเบอร์นี้นะ จอยอะ อย่าไปเป็นอั้มชราภาพเลยนะ แต่แรกจีบฉันเป็นนะ น้าคมสันต์จีบฉัน บ่าวต้นจีบฉัน น้าโกงจีบฉัน อย่าว่าแต่อันนะ นายกรัฐจีบฉันกันเหรอ จอย แหลงดังไม่ได้ เดี๋ยวปีหน้าก็ไม่รับแล้ว ก็กูอยู่งามแต่เพื่อนแล้วแหละ หมู่ 1 เนี่ย ฉันไปแข่งได้รางวัลนพมาศ ไปแข่งได้รางวัลมิสแกรนด์ ไอ้นี่ก็มิสแกรนด์ จอย ไม่ได้รางวัล เรื่องอะไรจัด เนี่ย พอทำไปทำมา เขาจีบกูไม่เอาสักคนหนึ่ง กูไปได้ผัวกูคนหนึ่ง แต่งงานอยู่กินกันมาได้ลูกสองคน ไอ้คนพี่อันชื่อเดโช เป็นผู้ชาย ไอ้คนน้องชื่อยามตาเป็นผู้หญิง ทีนี้พอเกิดลูกไอ้ตัวน้องงามตา ไอ้จากหัวปอมตายโหงจากกูอะจ้ะ แต่ดีเหมือนกัน แต่ว่ากูได้แหลงอกมันตายโหงไปสักที
ไซได้แช่งผัว
ไม่ กูบายใจก็นี่กูตายแล้วกูเดินย้ายย้ายย้ายตามหมู่หนึ่ง
ไซจะบายใจไอ้แช่งผัวตาย
ไม่บายใจพรือ พอนี้แต่แรกแหลงรักเราพันนู้นพันนี้ เตรียมได้เลี้ยงวัวชนแล้วไม่ไก่นอนกับเราก็นอนกับงัวก็ กับเราไม่เข้าแก่ งัวแทงตายกูได้แหลงอกแก่ตาย
หรอยนะเติ้นนะ ผัวตายดีใจ
เออ เหมือนกูบนนี่ ก็บนในเป็นแล้วว่าให้ลูกรับปริญญา ให้ลูกเรียนจบก็รับหนัง นี่กูบนให้ผัวตายกูรับโนราเลย แต่ถึงพันพรือพอมันตายไปแล้ว กูก็เลี้ยงลูกมาด้วยความยากลำบาก กูคนเดียวเลี้ยงลูกสองคน ไอ้เดโชคนพี่กูส่งให้มันเรียนหนังสือ ไอ้คนน้องกูไม่ส่งให้มันเรียนดอก กูถือว่ามันนั้นเป็นผู้หญิงต้องอยู่บ้านอยู่เหย้าเฝ้าเรือน แต่ไอ้คนพี่กูส่งให้มันเรียนหนังสือจนว่าจบ ม.6 แล้วกูส่งให้มันเรียนปริญญาตรี ทีนี้พอเรียนจบปริญญาตรีแล้ว เรียนมัน เบี้ยที่ว่าส่งเสียให้ก็หมดแล้ว ข้าวของเลยกูพาไปจำนำจำนองที่ดินเลยกันนี่ วัวควายขายชาดส่งให้เดโชเรียน ทีนี้ทำพรือทีนั้น ส่งเสียมันเรียนจนว่าไม่มีเลยแล้ว ก็เมื่อ 4 ปีที่ผ่านมานี่มันได้ส่งจดหมายมาหาแม่มัน ว่าแม่เออ ว่ายังเบี้ยให้ก่อนไหมสัก 10,000 เห็นว่าค่อยเลี้ยงวันจบ